วิธีสร้างนะครับไอคอนเว็บนะครับไว้บนหน้าจอเว็บไหนที่เราเข้าบ่อยเนี่ยเราสามารถสร้างเป็นไอคอนแบบนี้ไว้บนหน้าจอนะ และเราดับเบิลคลิกปุ๊บ เขาจะเปิดเว็บตัวนี้ให้เราขึ้นมาทันทีเลยครับผม วิธีนี้สะดวกมากให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ บนหน้าจอโล่งๆของเพื่อนๆเนี่ยให้เราคลิกขวาลงไปครับผมตรงไหนก็ได้นะครับ และไปที่เมนู New ครับผมที่เป็นไอคอนรูปวงกลมและมีเครื่องหมายบวกตรงกลาง จากนั้นทางด้านขวาให้กดไปที่คำว่า shortcut ครับผมที่เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นมุมขวาบน ตรงนี้นะครับให้เราคลิกลงมาและใส่เว็บที่เพื่อนๆต้องการจะสร้างไอคอนไว้บนหน้าจอได้เลยในตัวอย่างผมจะ เป็นเว็บ Google นะครับแบบนี้ก็ให้เราพิมพ์ชื่อเว็บให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดที่ปุ่ม next ทางด้านขวาล่าง และตรงนี้เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อได้เลยนะว่า อยากจะให้ไอคอนนี้ชื่ออะไรนะครับในตัวอย่างผมจะตั้งว่า Google แบบนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยก็กดที่คำว่า finish ตรงนี้ได้เลย เราก็จะได้ไอคอนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้เลย และเมื่อเพื่อนๆดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เจ้าตัวไอคอนนั้นนะครับ ก็จะเข้าไปที่เว็บนั้นนะครับ แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะสร้างไว้กี่อันก็ได้นะครับ
Okay.
ถ้าเกิดของใครเนี่ยมีหลายเว็บที่ชอบเข้าเป็นประจำนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกอันนึงแล้วปุ๊บ แล้วเราดับเบิลคลิกอีกอันนะครับปุ๊บ เห็นไหมเขาก็จะเข้ามาที่เว็บที่เรากำหนดไว้ของแต่ละไอคอนให้เลย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ